ตอนที่ 3 เงื่อนงำใต้แสงจันทร์
อย่าไว้ใจใคร แม้แต่เงาของตัวเอง
พระจันทร์เสี้ยวทอดแสงเย็นเยียบ เหนือเมืองทานหมอก หมอกขาวลอยเอื่อยคล้ายม่านบาง ปกคลุมทุกตรอกซอกซอย ถนนหนทางเงียบสงัดจนได้ยินเสียงลมพัดไหลผ่าน แมลงกลางคืนส่งเสียงขับขานเบาๆ แทบจะเป็นเสียงเดียวที่แทรกความเงียบ
การขับรถตู้คู่ใจเข้าไปจอดเงียบๆใกล้โกดังร้าง เขาปิดไฟหน้า มองดูอาคารเก่าแก่ตรงหน้าอย่างครุ่นคิด สมุดบันทึกเล่มเล็กถูกเปิดออกอีกครั้ง ตัวอักษรและสัญลักษณ์ที่เขาจดบันทึกไว้ตลอดการเดินทาง พาเขามาที่นี่ โกดังนี้ทำไมต้องเป็นที่นี่ การพึมพำกับตัวเองก่อนจะหยิบไฟฉายและปืนพกติดตัวไป เขาก้าวลงจากรถอย่างเงียบเชียบ รองเท้าบูทย่ำลงบนกองเศษอิฐและพื้นทราย ดังกรอบแกรบในความเงียบมืด
โกดังร้างตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้า มันเคยเป็นสถานที่เก็บสินค้า แต่ตอนนี้เต็มไปด้วยคราบสนิมและกลิ่นอับของความเก่าแก่ ผนังบางส่วนแตกร้าว มีเถาวัลย์เลื้อยพันไปทั่ว การกวาดสายตามองรอบๆอย่างระมัดระวัง ก่อนจะค่อยๆย่องเข้าไปข้างใน ณสถานีตำรวจเมืองทันหมอก ภายในห้องประชุมที่มีแสงไฟสีเหลืองหม่นสาดส่อง ผู้กำกับมนัสหมวดนิรนุชและหมวดบีมกำลังวิเคราะห์สัญลักษณ์ที่พบในโกดัง สัญลักษณ์นี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ผู้กำกับมนัสพูด พลางใช้ปลายปากกาวงสัญลักษณ์บนกระดาน มันเกี่ยวข้องกับอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในเมืองนี้มานานแล้ว หมวดบีมขมวดคิ้วพลางพิจารณาภาพที่ถ่ายมา มันอาจเป็นรหัสหรือสัญลักษณ์ที่ใช้สื่อสารกันเฉพาะกลุ่ม หมวดนิรนุชเลื่อนสายตาไปยังแผนผังเมืองทานหมอก ทุกจุดที่พบสัญลักษณ์นี้ เชื่อมโยงกัน เธอใช้ปากกาวาดเส้นโยงจากโกดังร้าง ไปยังสถานที่อื่นในเมืองที่เกิดเหตุการณ์ประหลาด รวมถึงจุดที่พบศพ ถ้าเราดูจากจุดที่มันเกิดขึ้น มันเหมือนรูปทรงของบางอย่าง หมวดนิรนุชพึมพำ คืนนี้ เราต้องไปตรวจสอบอีกครั้ง ผู้กำกับมนัสสั่งเสียงเข้ม
บางทีเราพลาดอะไรบางอย่างไป
กลับมาที่โกดังร้าง การเคลื่อนตัวผ่านเงามืดอย่างระมัดระวัง ไฟฉายในมือกวาดส่องไปตามพื้นทางเดินที่เต็มไปด้วยเศษกระดาษเก่า และคราบเลือดจางๆ เขาหยุดยืนอยู่หน้าผนังเก่าผุพัง ที่เต็มไปด้วยรอยขีดเขียนสัญลักษณ์แปลกๆ มันถูกวาดด้วยสีแดงเข้ม นี่มัน รหัสลับอะไรบางอย่าง การหยิบกล้องออกมาถ่ายภาพ ก่อนจะสังเกตเห็นบางอย่างผิดปกติที่พื้น มีกองดินที่ดูเหมือนถูกขุดขึ้นไม่นาน เขาคุกเข่าลง ใช้มือขุดอย่างระมัดระวัง ไม่นานนัก เขาก็พบกับวัตถุบางอย่างที่ถูกฝังอยู่ในดิน กล่องเหล็กใบหนึ่ง เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากด้านหลัง การรีบหยุดทุกการเคลื่อนไหว แนบตัวกับกำแพง มือกระชับปืนแน่น ชายร่างสูงในชุดคลุมสีดำกำลังเดินผ่านบริเวณนั้น ไฟฉายในมือของเขากวาดส่องไปทั่ว อย่าให้มันรู้ตัว การพึมพำเบาๆในใจ ชายชุดคลุมคนนั้นหยุดชะงัก ราวกับสัมผัสอะไรได้ เขาหันซ้ายหันขวา สายตามองกวาดไปรอบๆชั่วขณะหนึ่ง การกลั้นหายใจ จากนั้นชายชุดคลุมคนนั้นก็เดินจากไป การรอจนแน่ใจว่าเขาไปไกลแล้ว ก่อนจะรีบออกจากโกดังพร้อมกล่องเหล็ก
ที่สถานีตำรวจเมืองทานหมอก กล่องเหล็กถูกวางไว้กลางโต๊ะประชุม หมวดนีรนุชและหมวดบีม ยืนมองมันอย่างระแวดระวัง เปิดมันซะ ผู้กำกับมนัสสั่ง เสียงเหล็กเสียดสีกันดังขึ้น เมื่อฝาของมันถูกงัดออก ภายในมีกองเอกสารเก่าแก่ สมุดบันทึกที่เต็มไปด้วยตัวอักษรจางๆ และภาพถ่ายขาวดำ หมวดนีรนุชหยิบสมุดบันทึกขึ้นมาอ่าน เปิดหน้าที่มีตัวอักษรยังคงอ่านได้ นี่มัน เอกสารเกี่ยวกับโครงการทดลองลับ หมวดบีมหยิบภาพถ่ายขึ้นมาดู ภาพเก่าคร่ำคล้า มีบุคคลในเสื้อคลุม ยืนอยู่หน้าสัญลักษณ์ที่คล้ายกับที่พบหน้าศพ พวกเขาทดลองอะไรบางอย่าง หมวดบีมพึมพำ หมวดนีรนุชไล่อ่านไปจนถึงหน้าสุดท้าย และสายตาของเธอหยุดลงที่ข้อความประโยคหนึ่ง อย่าไว้ใจใคร แม้แต่เงาของตัวเอง
ณ ธารหมอกคาเฟ่ ไอรินนั่งอยู่ที่โต๊ะด้านใน มือเลื่อนภาพถ่ายเหรียญและเอกสารเก่าไปมา คณินยืนข้างๆ มองมันด้วยสายตาครุ่นคิด ทุกอย่างดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับบางอย่างในอดีตของเมืองนี้ ไอรินขมวดคิ้วมองออกไปนอกหน้าต่าง เธอจ้องมองเงาของโกดังเก่าที่อยู่ไกลออกไป พี่คณิน เสียงเธอเบาราวกับกระซิบ บางทีคำตอบทุกอย่างอาจถูกฝังอยู่ใต้เงาของเมืองนี้มานานแล้ว